เหี้ยแม่งคนทำเดียวกันกูเพิ่งรู้ เนี่ยมีประตูมิติเข้าไปเนี่ย ใครเขาตดใส่ไมค์เนี่ย ฮัลโหลครับฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล <laughs> ใครเป่าไมค์วะ
กูกูนี่แหละ ไอ้แคนเซิลไอ้เหี้ยกูเข้าไปในห้อง
เฮ้ยไปไปเราไปหาห้องเขามันมีห้องเดียวเหรอวะ มีห้องเดียวเว้ย
เออน่าจะมีห้อง
เราต้องแสดงว่า
อ๋อไม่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 แสดงว่ามันน่าจะต้องไอ้นี่แน่เลยมันน่าจะต้องแบบเล่นเยอะๆอะแล้วเราก็แล้วเราก็ปล่อยพวกมันตายไปเว้ยติ
<laughs> โอเคโอเค โอเคโอเค
เราก็ปล่อยพวกมันตายแล้วก็หนีรอดกันสองคนเนี่ย
ไปไปไป ไอ้เหี้ยกูนั่งหลังห้องแล้วกันนะช่วยเนี่ยเนี่ยตรงมุมเนี้ยมันโดดเรียนง่ายเว้ย ฮัลโหลฮัล โหล
Come in come in
Okay bro, we in bro.
yeah
อ๋อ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 
Bro.
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
แม่งเป็นที่อะไรกัน
Nice, di mute, di mute mampus.
I love your mom yeah
เฮ้ยเราจะไม่สนใจพวกมันเลยโอเคป่ะ <laughs> เราจะไปของเราเลยเว้ย
เฮ้ยโอ้โห
อุ้ยเฟิร์สโอ้โห
โอ้ยเชี่ยอย่า
เอ้ยตินตินมึงหันมาดูข้างหลังดิ
เราเรียนห้องเดียวกันว่ะเฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย fucking teacher is coming
Hello teacher I need to go home now fuck you yeah Uh, if you get very great you อ่าอ๋อถ้าเกิดว่าเกรดไม่ดีเนี่ยเอ้ยก็กลับบ้านดิรอเฮีย
ปูตังปูตังอีนาโมปูตังอีนาโม
โอ้ยนี่มันปีศาจอะไรอะโอ้ยโอ้โหที่เร็วจังวะ
สบายป่ะ
หาตุ๊กตาแล้วก็มาเก็บไว้ที่ห้องนี้ เชี่ย
เนี่ย
เอ้ยโอ้โหแม่งโคตรไวแม่งโฉบพระอาจารย์กูเฮ้ย
จบพระอาจารย์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าว อะไรวะ
ตินอย่าออกไปตินตินมานี่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอามันมาเข้าห้องมันเข้าห้องนี้ไม่ได้มันเข้าห้องนี้ไม่ได้
อ๋อเข้าห้องนี้ไม่ได้ยันมันมี
safe zone safe zone safe zone
เฮ้ยเราต้องไปหาตุ๊กตา
ไอ้ตินมันไปแล้วไอ้ตินมันไปแล้ว
เฮ้ยไอ้ต้าเราต้องขึ้นชั้นบนไปชั้นบนไปชั้นบน
ตินไปแล้วลูกลูก
โอเคโอเค โอเคเราต้องหาตุ๊กตาไว้เพื่อน เฮ้ยมีคนโดนไปแล้ว
อุ้ย
ตุ๊กตา เฮ้ย เฮ้ย
ไอสัตว์ไม่เข้าห้องนี้นะ
ไอ้เหี้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยนั่นพูด What's up bro What's up bro เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตุ๊กตา
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งมา
กูเจอตุ๊กตาแต่กูเก็บไว้ทีละตัวเหรอไอ้เหี้ยกูเก็บไว้ทีละตัว
ไอ้ตีลงมาไอ้ตีลงมาไอ้ตีลงมา
โอเคโอเคพอหยิบตุ๊ก
โอ้ยไอ้เหี้ย อ่ะ
เอ้ย เอ้ยแม่งตายกันหมดเลยปะเนี่ย
กูตายไอ้เหี้ย
เกิดปะ
ไม่เกิด
แย่ละ แต่กูต้องเอาตุ๊กตาลงไปเว้ย กูจะ
ไอ้ติน
อะไรวะ
ไอ้ตินมึงเดินไปเลยกูดูหลังให้ กูกูหันหลังให้กูสเปคมึงอยู่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 
จุกจุกห้องจุกห้อง
เฮ้ย เฮ้ย เปิดประตู เปิดดิเหี้ย ข้างล่างแม่งก็มีอีกตัวเหี้ยเอ้ย ปิดก่อน ปิดไม่ได้ ไอ้ตาได้ยินกูปะ เอาละครับผมก็ เน็ตหลุดหาพ่อนะครับเมื่อกี้ ต้องมาดูอาจารย์โดนแดกอีกรอบ โอ้ยพระอาจารย์โอ้ยมันไม่ให้เดินไปหน้าห้องด้วย
อ๋อเออไอ้เหี้ยกูกำลังจะไปยืนอยู่ข้างอาจารย์เลย
<laughs> ไอ้พวกชอบเข้าซีนแบบพวกเราแม่งรู้มือ
<laughs> รู้มือ
อาจารย์แม่งบอกโอ้ยไม่ไหวแล้วแม่งโรงเรียน โอ้ยหวัดดีตอนเช้ามะพร้าวมะกรูด
ว่าบามากด
เราจะมีการสอบวันนี้พวกมึงเนี่ย นั่นแหละ <laughs> ถ้าทำเกรดได้ไม่ดีก็ไม่ต้องกลับบ้านใจเปล่า ไม่เออเกรดไม่ดีเหรอ
เออเกรดไม่ดี
ปีศาจที่อะไร เรียบร้อยแดก นะครับผม ต้องหาตุ๊กตาแล้วก็เอามาไว้ห้องนี้ไว้ไป เฮ้ยมันคนละห้องจากรอบที่แล้วนี่หว่าเฮ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยแล้วมันก็โผล่มาอย่างนี้เลยเหรอ กูลงล่างแล้วกูลงล่างแล้ว
แล้วกูขึ้นบน
อุ้ยอุ้ยมันตาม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 
มุดกูเจอตุ๊กตาโคตรเยอะเลยห้องเนี้ย
เฮ้ยมันมันตามกูอ่ะมันตามกูอ่ะ โอ๊ยไอ้เหี้ยเอ้ย
โดนแดกเหรอ
กูเหนื่อยกูเหนื่อยอ่ะกูเหนื่อยล้าไอ้เหี้ยกูเหนื่อยล้า
ไอ้ที่รีบวิ่งออกมากูช่วยจูงต่อให้
เฮ้ยแล้วทำไมมันสองตัวเลยอ่ะทำไมมันทำไมมันเยอะทำไมมันเยอะไงอ่ะ ปีไปก่อนนะครับผม จังหวะนี้ก็ โอ้ยเฮียแล้วไง โอ้เฮีย โอ้เฮียแล้วโอ้เฮียแล้วไง โอ้ โอ้เฮีย โอ้เฮียแล้วไงกูเหนื่อยครับ กูเหนื่อยล้ามากครับ ตามหาแม่ ตามหาแม่ไฟโยมัมอ่ะไอสัตว์
ไอตีรีบเข้าห้องไอตีรีบเข้าห้อง
เฮ้ยตีประตู ตู้ เฮ้ยตู้เข้าเข้า เข้าใจ
รอดป่ะรอดป่ะ
เฮ้ยมันเปิดตู้ได้
โอ้ยไอ้เหี้ยไอตีตายแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยมันจะไปรอดยังไงวะไอ้สัส
อุ้ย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 
มึงมึงซ่อนตู้ต่อหน้ามันไม่ได้เว้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยลิงกังกูลิงกูลิงกูลิงวางจังลิงกังกูลิงกังกู
เฮ้ยเข้าตู้เข้าตู้มึงเข้าตู้มึงเข้าตู้ มันจะตามมึงไปอย่างนั้นแหละเออมึงเข้าตู้มึงจะรอดเพราะมันจะไม่เห็นมึงตอนนี้ กูว่าเราต้อง stick together <laughs> จะมาลุยเดี่ยวแบบกู
เอ้ย
เฮียแม่งโคตรมืด อุ้ย
ไอ้เย็ดแม่ ไอ้โจ๊กไง อ้าวกูเหนื่อยกูเหนื่อยจะเหนื่อยแล้วจะเหนื่อยแล้วไปแล้วไอ้เหี้ยโง่ไง
เออเออนี่ ทำไมมันหนีมันหลุดจากการตามมึงง่ายจังวะทำไมกูมันตามติดไม่หยุดเลยวะแววตุ๊กตาแววตุ๊กตาตุ๊กตาชั้นล่างมีเพียบเลย
กูเหนื่อยกูเหนื่อย เรียบร้อย
โดนแดกส์ ไอเด็กเฮียนี่ก็น่าจะ ว่าน่าจะเป็นพวกแบบว่าห้องเด็กเนิร์ดอะเพราะว่าวิ่งนิดวิ่งหน่อยก็เหนื่อยแล้วนะ ไอ้เหี้ยหัวเตอร์หัวเตอร์ โอ้ยมันไม่มีตาหลังเว้ย เฮียโอนี้โอนี้เยเดอร์ อยากเมือง ง่วงจัง
เอาเนี่ยก็เฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจหมดเลย
เนี่ยตายสามปะ
เออตาสาม
อ้าวแล้วกูก็ไม่ได้เล่น <laughs> โอ้โหกูไม่ได้เล่นเลย
โอ้เอาเกมเข้าใหม่ไหม
จะเริ่มใหม่เลย Uh, hello everybody. Today we gonna study about
Yeah, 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 yeah.
uh, the the biology. Uh,
You you sit down, you sit down.
uh, something
You sit down.
in the chest we call uh, boob นะ It is a very good thing. <laughs> โอ้ยเหี้ยนี่ฟักทองไอ้เหี้ยเยเดอร์มันมัน มันแบบ
ปักทองบท
มันเหมือนไอ้เนี่ยไง <laughs> ฟักทองบดเหี้ยเลย
เฮ้ยตินตินตินตรงนี้ตรงนี้มีซีนไอเดนตรงนี้มีซีนไอเดนมาอยู่ตรงกูตรงนี้มีซีน
โอ้ย กูขยับไปไม่ได้อ้าวไอ้สัสโอดออกกล้องเลยหิวแสง โอ้ย Good morning แปลแม่งไม่รู้กี่รอบแล้วก็โดนแดกไปสามรอบแล้วเด็กนักเรียนแม่งยังเล่นไม่ผ่านเลยนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนี่ก็คือประโยคที่อาจารย์พูดนั่นเอง นั่นแหละ อันนี้มันห้องยันไม่ใช่เหรอแล้วอยู่ๆมันพุ่งมาได้ไงวะ
นั่นน่ะดิ เอ้ย stick together
แล้วมันไปยืนรออยู่ด้านหน้านะ ออกประตูหลังก็ได้
โอ้มันมาซ้ายขวา เฮ้ยข้างหลังก็มีตี
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครโดนแดกไปแล้ว อร่อยเลยอ่ะเย็ดมั้ง
โอ้ต่อหน้าเลยแล้วปิดประตูเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่พูดอะไรเนี่ย No way what I we do complete all classes that you the only way out เย็ดเคไอ้ตาแม่งรู้มือเย็ด
เย้เย้ตัวเองตัวเองไอ้เหี้ย
รู้มือรู้มือไอ้สัส โว้ยอ่ะว่า แล้วมันเดินขวางกันอย่างงี้กูไม่เห็นผีเนี่ย
ไปแล้ว
ไปซ้ายไปซ้ายตาไปไป เปิดเปิดเปิดห้องปิด
โอ้ยแล้วมึงจะปิดถ่ายกูทำเหี้ยอะไร
แม่งมีแต่เหรียญไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ไม่มีไม่มีห้องนี้ไม่มี เราต้องเดินไหวติน
ต้องเดินก่อนเก็บเก็บ stamina ไว้หนีผีดีกว่า
เฮ้ยกูกูไปห้องต่อไปเลยดีกว่า
มีแต่ตังค์ไว้ก็
แล้วนี่นี่กูเจอตินกูเจอ
เอ้ยเอากลับเอากลับเอากลับก่อน มึงอะมึงกลับเลย
เฮ้ยเราบอก stick together ป้อมอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยแย่แล้ว มันมีเสียงคนโดนแดกไปฝั่งไอ้ต้าระวัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไอ้ติน
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยซ้ายขวาเลย
แล้วอยู่มันก็จะมาหาพ่ออะ
เฮ้ยกูซ่อนตู้ก่อนไง
โอ้แย่ละ เอ้ยกูขึ้นชั้นชั้นบนละขึ้นชั้นบนละ เข้าตู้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 
เข้าตู้แล้วกูเข้าตู้แล้ว
เนียนไว้เนี่ยเนียนไว้เนี่ย
กูรอ stamina กูเต็ม
โอ้อะไรวะ อะไรวะอยากไข่ปะ
เฮ้ยแล้วปิดทำพ่อมึงอ่ะ
เฮ้ยปีดาผ้า เฮ้ยไปได้เลยปะไปได้เลยปะไอ้เหี้ยนั่นวิ่งไปแล้วล่ะแต่กูอย่าดีกว่าวะ
เนี่ยข้างหลังไง
มามาแล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่โดนแดก
เฮ้ยอย่าชิดมากอย่าชิดมาก ไอ้ต้าอย่าชิดมาก เราเข้า ทางถ้ำมาได้ไหมวะเนี่ย
เออนั่นดิ ถ้าเขาได้นี่เฮียเลยนะ
อาจจะเป็นในนี่ไงรังไข่ ไข่เหี้ยเลย
ลังไข่ อุ้ยเจอแล้วเจอแล้ว ไอ้ตินตินไปด้วยกันไปด้วยกันกลับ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 
ไปไปไป
วิ่งกลับเลยปะ วิ่งกลับแม่งเลยเฮีย
อย่าอย่า
โอ๊ย
กลับมากลับมากลับมามึง
เฮีย
ไอ้ตาวิ่งวนกลับไป มันไม่รู้ว่ากูอยู่ในตู้
กูวิ่งกลับมาละ
โหแล้วแม่งทะลุกำแพงมาสองตัวไล่มึงอ่ะ
อุ้ย เฮียเกือบตายเย็ดแม่ แม่มีคนปิดประตู เฮ้ย don't close the door ไอ้สัตว์แม่งไม่ได้ยิน ไอ้ติมมึงอยู่ไหนกลับมาเร็ว
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยออกตู้ปุ๊บมันรู้เลยอ่ะ มึง
ไอ้ติมวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาอยู่นี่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 
Let's go เรามาขยับกัน ไอ้เหี้ยเราเพิ่งได้ตัวเดียวเราต้องหาอีกห้าตัว เฮ้ยไอ้โรถมาดิเปล่า อ้า
ว่าแล้วไอ้เหี้ย กูว่าแล้ว
มันดมกลิ่นได้หรือเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
<laughs> แล้วมาสองตัว
เป็นเหี้ยอะไร
เฮ้ยมาสองตัวอย่างนี้ไอ้ตินออกข้างหลัง
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ได้ตุ๊กตาแล้วไอ้โรถ
ไอ้ตินลงล่างไอ้ตินลงล่าง
ลงล่างลงเราจะ save ยังไงวะ ตู้อยู่นี่กูจะจำไว้ก่อน
เฮ้ยตินเข้าตู้ เฮ้ยไอ้ตินกูรอดไอ้ตินกูรอด ไอ้ตินกูรอด
เฮีย
กูเข้าตู้แล้วรอดไอ้สัตว์มา
โอ้ เฮียสองตัวเลย
มันไปจากมึงยังไอ้ตินมึงขึ้นบนไปเลย
เฮียแม่งเอ้ยมึงรู้มากขนาดนี้นะ เอ้าไอ้เฮียนี่มันไม่ใช่ห้องเรียนเรา ไอ้เต้าไอ้เต้า
มาแล้วโอ้ ตินอยู่ไหน ตินไม่ได้ลงนี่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 
มันห้องเรียนเราไหมเออ
ห้องเรียนเราห้องเรียนเรา
ห้องเรียนเราแล้วทำไมมันประตูทำไมประตูมันทำไมประตู
ไม่รู้ไม่รู้
เออ เฮียเดินตามกันเป็นสักอย่างหนึ่งในชีวิตอะ
ไปเร็ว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 
มาไล่คนอื่นอยู่เว้ย หาอีกสองตัวเว้ย
ไอ้ตินดูห้องนี้ดิ
มีแต่เหรียญ มีตู้ด้วย โอ๊ย
โอ้โห โอ้โห หมอดีสับหมอดีสับ
อือหือ
โอ้ โอ้
มันจะเป็นเสียงแจ๊บๆน้ำลายทำเหี้ยอะไร จะสมจริงไปไหนวะ
ตอนนี้มันอยู่กับกูตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยโลนคนหนึ่งแม่งวิ่ง
เฮ้ยกูล่ออีกตัวหนึ่งไว้ให้ดีกว่า ไม่ทันละ
หายไปแล้วเหรอ
เออไม่หายไปแล้วสองตัว
เอาไอ้เหี้ยแม่งกลับมาตามกูเฉยเลย เฮ้ยแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรมันมันซิ่งจังวะตัวนี้
<laughs>
<laughs> เฮ้ยมึงมึงซิ่งจังล่ะ เอาเอาดิพังให้หมดอะ เฮ้ยไปดิเข้าตู้โอ้ let's yes yes let's go ขยับก้าวได้ไหม เฮ้ยเจอแล้วหุ่นตัวสุดท้าย
มึงอยู่ไหนชั้นบนปะ
ชั้นบน
โอเคโอเครีบวิ่งมารีบวิ่งมา มึงน่าจะอยู่ฝั่งซ้ายของ ห้องฉะนั้นมึงไอ้นี่เลย ไอ้ข้างหน้ามีตัวนึงไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ตินหาตู้หลบก่อน เฮ้ยมันไปแล้วตินมันไปแล้วมันไปแล้ว ฮึบ
โอ้ยกูหลบตู้อยู่
หน้าห้องไม่ลงแล้วเพื่อน
โอ้ยโอ้ยมันมาหากูมันมาหากู โอ้โห
ไม่เดินวนไปวนมา
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเล่นอย่างงี้กูต้องจุกแล้ว โอ้ let's go ขยับครับ in my nigger โอ้ย โอ้ยเฮียเยอะเหลือเกิน อยู่ๆก็ทะลักมาสองตัวโอ้ยเชี่ยมือแม่งทะลุเข้ามาในตู้ นิ้วมันมนเป็นโดเรมอนเลยเฮียห่วยเอ้ย สภาพนิ้วแม่งก็ไม่น่าจะจับใครแดกได้เลย เหมือนอารมณ์แบบ อาจารย์มันไม่ได้ไม่ไม่ยอมให้ออกอ่ะเสร็จแล้วอาจารย์แม่งถูกเปลี่ยนเป็นผีแล้วอ่ะเราก็ต้อง ทำคลาสให้เสร็จก่อน ตามตามคำพูดอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะยอมให้ออกอ่ะแต่กูว่าไม่น่าจะเกี่ยวกันหรอก <laughs> ไอ้เหี้ย แล้วมาทำไมอ่ะไอ้เหี้ยมาใหม่แล้วไปเลย
ไอ้สัส
เฮ้ยมันเห็นมันเห็นไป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 ออกออกวิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ย แล้วเยอะไงแล้วเยอะ แล้วเยอะไง แล้วเยอะไง ทันไหมเนี่ย กูว่าไม่ทันแน่เลย เห็นไหมเนี่ย
ไอ้ตินตินอยู่ไหน
นั่นแหละโดนแดกแล้วไง
โอ้โหไอ้เหี้ย
ทันทีเลย มันตามมันตามหุ่นแน่เลย เย้
อืมห้องนี้ไม่มีสักตู้เลยเราต้องกลับไปอีกสองห้องเลยว่ะ
โอ้ยมาละแม่งมาละ
เฮ้ยตีนห้องนี้สองตู้ห้องนี้สองตู้
วิ่งวิ่งวิ่งเร็ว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  ตุ่ม
ไอ้เหี้ยโดเรมอน
เดี๋ยวเรียนบ้านกง โดละเอพอง งั้น ลงชั้นล่าง ไปซ้ายแล้วลงชั้นล่าง เฮ้ยนั่นหุ่นนี่ว่า
เฮ้ยกลับก่อนเลยกลับก่อนเลย
เฮ้ยแต่ทางกลับที่นั่นไง
เอ้ย
เฮียไม่เป็นไรกูวิ่งไปทางนี้แล้วกัน
ไอตีมันตามมึงนะเพื่อนหาตู้
จูจูจูห้องมัน จูห้องจูห้อง เดี๋ยวแม่เอาทุกประตูเลยอะ
แม่งมายืนอยู่หน้าตู้กูนะเว้ยไอ้เหี้ยเหมือนแม่งรู้อะ
โอ้ยถึงแล้วไอ้ต้าเหลือหุ่นมึงเราจะผ่านแล้วเว้ย คนหายไปไหนหมดอะ
สับตีนแตกแล้วอือ
เฮ้ยผ่านแล้วเว้ย ผ่านสี่ตายสองเชี่ย จิ๋มเฮ้ยยิมหรือเปล่า อะไรเนี่ย โอ้โหห้ามตก
อือหือ
มันเป็นเกมแบบ เอา เฮ้ย
อ๋อเกมนี้นี่เอง
เฮ้อ เฮ้ยเอากูกด กูกูตกเฉยเลย
ไอ้เหี้ย
แล้วกูต้องวิ่งด้านล่างเหรอโอ้ยโอ้โหแม่งเร็วมากไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูกำลังเก็บ
ผ่านเจ็ดตายโอ้โหตายโคตรเยอะ
ได้เลย โอ้โห
ไอ้เหี้ยตายเกินครึ่งห้องเลยมั้ง เชี่ย เชี่ยแล้วมันจะเยอะอะไรอ่ะพ่อพ่อพ่อ ด่านเหี้ยเนี่ยตัวยากเลยโอ้โหแล้วไม่เหมือนกันด้วย ไม่เหมือนก็ ไม่เหมือนอย่างเคยไม่เหมือนอย่างก่อน
อุ้ยโหยไอ้เหี้ย
เฮ้ยแล้ว <laughs> คนเหี้ยนะ เชอรี่ไอ้สัส ไอ้เหี้ยบลูเบอรี่เอ้ยเอ้ยรองเท้าเหี้ยอะไรอ้าวเอามันยอมฆ่าตัวตาย มันยอมฆ่าตัวตายดีกว่าได้เป็นไอ้พวกเหี้ยนั่นแหละเพื่อน เอาแล้วกูไอ้เหี้ยเอ้ยรองเท้าวิ่งช้าสโลเนต
เฮ้ยติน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 ไอ้นี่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 กูเก็บก่อนเลยเฮ้ยอ้าว
ไอ้ตาหนี
ไอ้ตินไปเก็บรองเท้าไว้ไปไอ้ตินไปเก็บรองเท้าไว้ ตินตินตินข้างหลังรองเท้าไว้ ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย ตินไปเก็บนู่นดิไอ้ตินไปเก็บนู่น
เฮ้ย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  เฮ้ย ลองเชิงช้าลองเชิงช้า
โอ้ยไม่นะ
ไอ้ตาไม่นะ โอ้ยโอ้โหลุมแดก
ว้า
เย้ย
ไอ้เหี้ย
แล้วเมื่อไหร่มันจะจบอ่ะจนก่อนเหลือคนเดียวเหรอ จะกระโดดหาไม่มึงไอ้เหี้ย เอ้า
เฮ้ยตินตินตินไปเอาไปเอาไอ้ตัววิ่งช้าไปเอาไอ้ตัววิ่งช้า
โอ้ย
เอ้ย
โอ้ยเหี้ยเกือบตาย
โอ้โห <laughs> มี damage ด้วยไอ้เหี้ย
ยันแม่แล้ว อย่าอยู่ใกล้กูเหี้ย อยู่ใกล้กูกูไม่อยากคบกับมึง
<laughs>
โอ้ย
โอ้โห
รอดสี่ตายหาไปสิบล้าน
โอ้โห
โอ้โหตายไปสิบเอ็ดเย็ดแม่
เจออีกแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยหาภาคสองว่ะ เชี่ยละเอ้ยมึงช่วยกูดูได้เว้ย กูมีสแตทโอ้ยหนังสือหนังหาว่ะเพื่อน
อุ้ย กูไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ อ๋อนี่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 
อันนี้น่าจะง่ายกว่าจากเดิมแล้วนะกูว่า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อืม
เฮ้ย เฮ้ย คืออะไรวะ เสียงตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้ยังไม่เห็นเหมือนกัน
เจอแล้วหนังสือ
ในหนังสือไง
เฮียแล้วมันไม่มีเส้นใย สัญลักษณ์บอก อ๋อนี่ไง
เส้นใยสายใยรัก
มีตู้อยู่ห้องนี้ แล้วเหลือกันแค่นี้มึงจะหยิบหนังสือหกเล่ม ได้แล้วหนึ่ง มองอะไรวะไอ้โล้นเฮ้ยไม่ใช่โล้นไอ้เหลือง เฮ้ยมืดกูมองไม่เห็นโอเคไฟฉายไม่โหลด เฮ้ยทำไมมันดูเหมือนไม่มีอะไรเลยวะ แปลกๆอ่ะ มันแปลกๆวะต้า
กูว่าแปลกๆเหมือนกันกูไม่เห็นกูไม่เห็นนี่อะไรเลย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยโดนไปอีกแล้วน่ะมันโดนอะไรกันอ่ะ จะเป็นซากอะไรเฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไฟฉายไม่ค่อยโหลด
เหลือมึงคนเดียวแล้วมั้งเนี่ย
แล้วไฟฉายไม่ค่อยโหลดเป็นเหี้ยเป็นเหี้ย นำทางกูทีกูต้องไปทางไหน
ให้กูเหรอ
ไม่หนังสือก็มันต้องมีบอกไงทางให้ใกล้ที่สุดอะ เฮ้ย
อุ้ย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 
อะไรอะตัวอะไรอะ ไอ้เหี้ย The Fat
ห้องนี้มีตู้ห้องนี้มีตู้
The Fat
เดี๋ยวไอ้เหี้ยตรงหน้าเลย
แล้วกูต้องหาห้าเล่มคนเดียวเลยเหรอ
เออเหลือมึงคนเดียวเลยติน
โหแล้วไม่พังซะแบบว่าเหี้ยกะหรี่เลยนะเนี่ย แต่มีตัวเดียวปะ
น่าจะมีตัวเดียว
เหี้ย ไอ้เหี้ย อะไรวะ เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะอะไรอะ
ตามตู้เปล่า
เฮ้ยอะไรอะ <laughs> โอ้ยเชี่ย อะไรวะ แม่งมอนเยอะซะด้วยเนี่ย Monster Inc วะเนี่ย <laughs> กูอยู่การ์ตูนเรื่อง Monster Inc วะเนี่ยเฮีย ไปไหนแล้วไปแล้วไปแล้วปะไปแล้วไปแล้วแหละไปแล้วแหละ จริงๆกูต้องวิ่งย้อนกลับไปแต่ ตอนนี้มันไม่ได้แล้วไง มีมีตู้อยู่ห้องนี้ เฮ้ยหนังสือมัน drop อย่างนี้เลยเหรอ โหแล้วกลายเฮ้ย เฮ้ย
มาแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยทันทันทันโอ้โห
อุ้ย
สัตว์นิดเดียว <laughs>
ไอ้แม่งเล่นไอ้เหี้ย
ไอ้ ไอ้กลัวจังหวะเนี่ยเปลี่ยนเกม
คุย ไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะไอ้สัส
<laughs>
ไม่ไหวเกมเหี้ยอะไรยากจังเลยสัสไว้ก่อนแล้วกันนะไม่